จวนราชครูว่าน
ท่านพ่อทำไมไม่ประหารสุยตงโหลเสียเลยส่งไปให้กรมอาญาทำไมอ่ะ
พ่อเป็นขุนนาง ก็ต้องทำตามกฎระเบียบต้องเคารพกฎหมาย
ตำแหน่งท่านสูงกว่าเจ้ากรมอาญาฝ่าบาทยังชื่นชมท่านถึงท่านจะตัดหัวตงโหลก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรหรอก
พ่อมีขอบเขต นี่เป็นเรื่องงาน เจ้าไม่ต้องยุ่ง
เอาแต่อ้างว่าเรื่องงานเขาเป็นลูกสาวด้วยนะ สุยตงโหลมันคบกับน้องฉืออี้ตั้งนานแล้วไม่เคยเลิกกันสักครั้งพวกมันเหยียดหยามข้าน่าจะจับฉืออี้มาแล้วให้ลงนรกไปพร้อมกันเลย
พอได้แล้ว โวยวายพอหรือยัง
สุยตงโหลรังแกลูกสาวท่านนะ มันหลอกข้าไม่พอยังเจอทำลายความบริสุทธิ์ข้าต่อไปก็จะออกเรือนยังไง
อะไรนะ จะเสียตัวให้มันแล้วเหรอจะท้องแล้วเหรอ
ตอนที่ไม่มีใครอยู่เขาแอบจุ๊บข้าไปทีหนึ่ง
เฮ้ย แค่เรื่องเล็กๆ
เรื่องเล็กยังไงคะเขายังไม่เคยให้ใครจุ๊บเลยนะ
พอแล้วพอแล้ว กลับไปพักได้แล้วนะ
ไม่ไปสุยตงโหลมันเป็นคนเนรคุณถ้าต้องจับพวกมันแยกกันเผาพวกมันให้กลายเป็นขี้เถ้าและเอาพวกมันไปไว้คนละที่ไม่ให้เจอกันทุกภพทุกชาติท่านพ่อทำไมแก้แค้นแทนลูกสาวถ้าท่านตายไปแล้วจะบอกได้แม่ยังไงล่ะว้าย
นี่ เลิกโวยวายสักที
ท่านพ่อตบข้าเหรอท่านพ่อตบข้าเพราะไอ้เหลวนั้นสองรอบแล้วนะ ถ้าคราวนั้นเขาวางยาพวกมันที่วัดผูตี้ ข้าคงจะไม่ต้องโดนพวกมันหลอกแบบนี้อีก
วัดผูตี้ ทำงานใหญ่เสร็จสักทีอาตมาแปลเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะไต้ซือ ขอบคุณมากค่ะ
อามิตาพุทธ อาตมามีวาสนากับคัมภีร์นี่ไม่ต้องขอบคุณหรอก
เออนี่เด็ดใจซือเดี๋ยวข้าพาเข้าไปพักนะ
อ๋อดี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 เออเออขอบใจ
เหนื่อยมามากแล้ว
แม่สันนิษฐานถูกจริงด้วย คัมภีร์ชีพอมตะเป็นคัมภีร์เคล็ดลับสุดยอดวรยุทธ์จริงๆ
คัมภีร์ชีพอมตะไม่ได้เอาไว้ฝึกลมปราณเหรอ
ทุกสรรพสิ่งมาจากสิ่งเดียวกันฝึกลมปราณถึงขั้นสุดท้ายก็จะเป็นวรยุทธ์
อืม
หล่อรวมเป็นหนึ่งเดียว
ถูกต้องแม่ฉืออี้เจออะไรเข้าเหรอ
กุญแจสำคัญอยู่ในสี่ประโยคสุดท้าย ถ้าฝึกสำเร็จก็จะฆ่าคนได้อย่างไร้ร่องรอย
ว้าวสุดยอดไปเลย
จริงด้วย ผลักธาตุทั้งห้าไปบนกะโหลก สั่นสะเทือนอายตนะ เมื่อจิตรวมศูนย์ถึงขั้นสุด ลมปราณภายในจะรั่วไหลออกมา
สื่อประโยคนี้คือท่าวรยุทธ์จิกนิ้วมือให้เหมือนกรงเล็บส่งพลังในร่างกายไปยังนิ้วมือทั้งห้าให้พลังหยินแทรกซึมลงไปในกะโหลกของศัตรูและอายตนะจะถูกทำลายดูภายนอกเหมือนจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าเลือดและลมปราณภายในจะค่อยๆไหลออกมาหลังจากผ่านไปสิบสองวัน บนกะโหลกก็จะมีรูห้ารู
ข้านึกออกแล้วตอนที่มือปราบสองคนนั้นตายก็มีเลือดไหลออกจากหู
ลมปราณรั่วไหลหรือว่ามือปราบสองคนนั้นจะถูกวรยุทธเทวดาของว่านเจิ้งฟางฆ่า
สุยตงโหลกับฉืออี้ทำเป็นไปสืบเรื่องคัมภีร์ที่วัดผูตี้แต่ว่าที่จริงแล้วเพราะมันไปจีบกันดีนะที่ข้าสองคนไปจับตาดูไม่รู้ว่าพวกมันแอบไปจีบกันกี่รอบแล้ว
แสดงว่า พวกมันชอบไปวัดผูตี้ ฉืออี้กับอินทรีดำอยู่ไหนอ๋อ ประสบมาหาพวกเขานี่เอง ประสบมาช้าไปแล้วพวกเขาไปกันแล้วไปนานหรือยัง ครึ่งชั่วยามเห็นจะได้ พวกเขาบอกว่ามีเรื่องด่วนต้องรีบไป เคล็ดลับมหาวรยุทธ์ ท่านช่วยพวกมันแปลคัมภีร์เป็นภาษาฮั่นงั้นเหรอ พระพุทธองค์ทรงเมตตาอาตมาแปลให้พวกเขาและพวกเขาก็เอาไปแล้ว นี่โอ้ย
从小至今，日日记住，一生尽力为民，为了。